สวัสดีค่ะ มื้อนี้นะคะ ก็ได้มาเตรียมแปลงปลูกดอกมาร์กาเร็ตคือเก่าล่ะค่ะ นี่นะคะ เพราะว่ามันเหลืออยู่ประมาณหน่อยหนึ่งนะคะ ให้มันได้เสมอกันกับแปลงเก่าๆ นะคะ มันจะได้แบบดูสวยค่ะ ก็เลยว่าจะดันเอาให้มันเสร็จนะคะ ก็บ่มั่นใจคือกันว่าจะเสร็จบ่นะคะ บ่งั้นก็ค่อยหาเวลามาต่ออีกค่ะ อันนี้ก็เสียไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ นะคะ เพราะว่าหญ้าตรงนี้มันหนาแฮงนะคะ ก็เลยค่อยๆ เสียค่ะ เพราะว่าอยากได้เอาเหง้าหญ้ามันออกนะคะ เวลาเราปลูกดอกมาร์กาเร็ต ดอกไม้ต่างๆ นะคะ มันค่อยบ่ได้ขึ้นหลายค่ะ บัดนี้นะคะ พอตกแลงมานะคะ ลูกบ่นอนก็เลยต้องได้อุ้มกันลงมานำนะคะ เพื่อที่จะมาหดน้ำดอกไม้ค่ะ บัดนี้ก็ย่างเบิ่งก่อนนะคะ เพราะว่าเขาอยู่บ่นิ่ง เราก็ต้องล่อเขาจักหน่อยนะคะ เขาดิ้นหลายค่ะ จนกว่าจะได้หดนะคะ หดไปก็เทิงดิ้นไปนะคะ เอากันขึ้นเอากันลงอยู่นี่ล่ะค่ะ อยู่บ่นิ่งเลยนะคะ จนกว่าสิแล้วนะคะ ปวดแอวกันหมดเลยค่ะ นี่นะคะ ลูกชายก็ โอ้ย นี่อุ้มคือลิงนี่เด้อค่ะ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็พาเขามาทักทายพี่ๆ ทุกคนค่ะ